บ่าวเต้ย
โดย
สวนนี่สวนหยังนะ
สวนเบญจกิติ
สวนเบญเป็นหยังไอ้เต้ยแบบว่าเห็นแต่เพื่อนบ้านเฮามาหลายขนาดเลย
เพื่อนบ้านบ่
อ่าคนเพื่อนบ้านเฮาแม่
บ่พี่น้อง
แรงงานนะเว้าง่ายๆแรงงาน
แรงงานบ่
อ่า กัมพูชาหรือว่า
กัมพูชาก็บ่ค่อยมีเดะ
กัมพูชาชวนชวนมากก็จะเป็นทาแป้งอันนั้นเขาเอิ้น
หลายหลาย
หลายบ่
หลายขนาด
คนลาวข้อยเห็นแต่สองคนเฮานะอยู่นี่
ข้อยข้อยอยากถาม จักข้อยก็บ่รู้น่าสิมีกว่านี้แต่เราบ่รู้ว่าเพิ่นอยู่ไส
อืมอ่ะคนไทยก็น้อยนะไอ้เต้ย
คนไทยเพิ่นมาเพิ่นมาแล่นออกกำลังกายบ่มีอยู่ค่ำๆจักหน่อย
อ๋อ โดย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 ส่วนมากนี่สิเป็นแต่แรงงานเนาะ
ข้อยก็ถามข้อยสิถามว่าเพิ่นมาเพิ่นมักอิหยังในสวนนี่คือพากันมาหลาย
โอ้ อ๋อโดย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 นี่นี่แม่นหมดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่
ข้อยก็อยากรู้คือกันเดะ
ไม่กี่เลี้ยว
อ่ะแม่นบ่ได้
อ่าเห็นบ่เพิ่นเว้ากัน
แม่นน่ะแม่นหมดเด้อพี่น้อง
อย่าไปถ่ายหน้าถ่ายตาเพิ่นหลายเดะ
บ่เป็นหยังเพิ่นย่างเข้ากล้องไว้
พยายามหลีกเลี่ยงเดะ
กะ โดย
นี่ๆๆนี่ล่ะคนไทยเห็นบ่เพิ่นสิออกมาแล่นออกกำลังกายเดะ
อืม อ๋อ อาจแบบการเดินสิบ่คือแรงงานเนาะ
แรงงานก็
ถ้าว่าแรงงานสิเป็นกลุ่มเนาะไอ้เต้ยนะ
เป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มแบบโอ้
ก็
กัมพูชาก็ยังบ่หลายนะ
จักข้อยบ่รู้ข้อยบ่น่าจะบ่มี
แต่ข้อยเห็นมีแต่เอ่อทาแป้งบ่ว่าแต่
ผู้ชายก็หลายผู้หญิงก็หลาย
อืมแม่หญิงผู้ชายมีหมด
แม่น
หลายที่สุดละคนลาวนี่อาจจะบ่ถึงสิบคนนะไอ้เต้ยนะ
จักข้อยก็บ่รู้นะ
แต่เฮาเบิ่งบ่ออกไงไอ้เต้ยหรืออาจจะมีหรือเปล่า
บ่ ข้อยเบิ่งออกอยู่คันคนลาว
เบิ่งบ่บ่
บุคลิกการแต่งตัวหน้าตามันก็สิต่าง
อืมเว้าสำเนียงอีสานบ้านเฮาเนาะ
แม่น
ก็ฮู้เลยเนาะ
วิธีการแต่งตัวแล้วก็
อ๋อ
มันสิ คนลาวก็สิเป็นแนวหนึ่งเดะ
โดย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 
แม่น
เฮาฮู้จักเลยฮู้จักเลยเนาะว่าเป็นคนลาวเป็นคนบ้านเฮาเองเนาะ
แม่น
อืมโดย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 แต่ส่วนมากก็หลักๆเลยก็จะเป็นอ่า
ฟังเพิ่นเว้าติ
อืมโดยโดยโดย
อ่าจักเพิ่นเว้าอิหยังแหละ
เป็นหยังเพิ่นต้องมักมามาหม้องนี้เนาะแรงงานน่ะ
จักข้อยก็บ่รู้คือเราแหล้วเป็นหยังเราจั่งมาหม้องนี้
นั่นแหละครั้งแรกของข้อยนะนี่
บ่
ได้มาไทยนี่น่ะ
บ่ก็อาจจะ
บ่แม่นข้อยคิดว่ามีแต่คนไทยคิดว่ามีแต่ฝั่งไทยมามาย่างเล่นอยู่สวนนี่น่ะ
ฮะ คนไทยเพิ่นบ่ได้ค่อยมาเดะ
อ๋อ
ไทยเพิ่นออกกำลังกายซื่อ
เต็มเต็มด้วยต่างชาตินะเว้าง่าย
เที่ยวต่างด้าวคือเรานี่แหละ
ต่างด้าวเต็มด้วยต่างด้าวพี่น้องเอ้ยสวนแห่งนี้เนาะ
แม่น
ต่างด้าวหลายพี่น้องเอ้ย
อ่า
ถ้าหากว่าไผอยาก
ช่วงหนึ่งก็ไปไปไปสวนหลวง
อืม โดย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 
สวนหลวงน่าจะบ่หลายน่าจะจะจุดนี้น่าจะหลาย
อื มอืมโดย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 กราบสบายดีสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องครับพบพ่อกับวินเบาเล่านะครับมื้อนี้ก็อยู่กับเบาเต้ย Channel นะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็อยากบางคนนี่มาสวนนี่บ่ได้ถือบัตรมานี่ถูกจับนะเต้ย
บ่รู้คือกันเดะ
ถ้าว่าเราอยากมาเที่ยวจริงๆเราต้องถือบัตรนะเต้ยนะ
บ่รู้คือกันเดะ
อืมเพราะว่า
ตอบบ่ได้เดะ
ตอบบ่ได้บ่
บ่ได้บ่รู้นำคือกันแหละ
อืมบ่ฮู้เนาะ
แม่นเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามาอยู่บ้านเพิ่นก็ต้องเฮ็ดให้ถูกต้องเด้บ่วิน
แม่น แม่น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 ต้องเคารพกฎหมายของเพิ่นเนาะ
แม่น
อืมเฮาสิมาเฮ็ดสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้นะเต้ยนะ
แม่นๆๆ
เพราะว่าเราต้องรักประเทศเพิ่น
แม่นแล้วเราต้องเคารพสิทธิ
อืมต้องเคารพสิทธิ์ของเพิ่นนะพี่น้องนะ
ต้องให้เกียรติบ้านเพิ่นเดะ
ให้เกียรติแผ่นดินเพิ่นนะ
แม่น
เว้าง่ายๆนะเต้ย
เดี๋ยวเอาจั่งซี้ซะ
หึ
เดี๋ยวตามหาบ่าวลาวกับสาวลาวมีบ่
ตามหาสาวลาวเบิ่งจังไดเนาะเบิ่งสาวลาว
ก็ซักเราก็ค่อยค่อยย่างไปเห็นคนน่ะก็ฟังเพิ่นเว้าติ
จอบเบิ่งบ่
เออฟัง
จอบฟัง
มีบ่สิมีบ่สิมีบ่ไป
อุ้ยเจ้าก็เนาะเด้อเนาะ
อ่าเออเอาเอาคลิปนี้เดี๋ยวย่างเลาะๆเบิ่งสิมีบ่
อืมได้ได้
มีบ่
ถ้ามีจะทักเด้อ
แม่นข้อยสิสิทักดอกฟังเพิ่นเว้ากันเราก็รู้แล้ว
อืม เพิ่นบ่ให้ดอกคนลาวเฮาน่ะ
แม่น
เพิ่นทักบ่ขี้คุยดอกป๊าดต้นของน้ำบ่อน้ำนี่คักให้เด้อเนาะ
แม่นๆ
โอ้บรรยากาศได้นะอยู่นี่บ่บ่วินเห็นก็
แต่ว่าแต่ว่าข้อยข้อยสังเกตเบิ่งคนนะ
โดยโดยโดย
ข้อยข้อยแนมเห็นข้อยก็รู้แล้วบ่แม่นคนบ้านเรา
บ่แม่นบ่
กลุ่มกลุ่มทางหน้านี่บ่มีไผเลย
บ่มีเลยแม่นบ่
บ่มีเลย
คือเฮาว่าหั้นแหละเนาะต่างด้าว
ต่างด้าวคือเรานี่แหละทางเพื่อนบ้านเข้ามา
โดยโดย เพื่อนบ้านเนาะอืมโอ้หลายหลายหลายแฮงนะไอ้เตยนะ
หลาย
หลายแฮงหา หายากอะ
แม่นๆ
<coughs> หาคนบ้านเฮาหายากขนาดเลยเอาชวนตัวนี้มันทะลุใช่นี่
ฮะก็ออกอันนั้นก็ได้
บ่
พระรามสี่ก็ได้
พระรามสี่
ตลาดอ่าตลาดคล้องเตยก็ได้
โดยโอ อ๋ออยู่ใกล้กับคลองเตยเอานี่เนาะ
แม่นถนนวิทยุก็ไปได้ทางพู้น
อ๋อแสดงว่าอยู่นี่คลองเตยเลยนี่
แม่น
บ่มีบ่บ้านเฮา
หึ
บ่มีบ่บ้านเฮา
บ่มี
บ่มีเนาะ
สแกนจากสายตาแล้ว
โอ้เจ้าสแกนด้วยไอ้เทคนิคของเจ้าเนาะระบบระบบ
ข้อยเบิ่งข้อยก็เบิ่งออกคือแบบนี้แหละข้อยสิมีเรื่องเรื่องข้อยเว้าให้เจ้าฟังเด้อว่าอ่าบางทีอะ
ระ ระบบ โดยโดยโดย
เป็นหยังเป็นหยังตำรวจจึงแบบว่ารู้จักว่าต่างด้าว
โดย อ๋อต้องเข้ามาชวนนี่
บ่แม่นเขามาส่วนหนึ่งบุคลิกการแต่งตัวหน้าตาอิหยังก็เบิ่งออก
อ๋อแตกต่างกันไปเนาะ
โอ้หลายเลยหลายเลย
อืม
หลายกว่าคนไทยเลย
นี่ก็แม่นนะเตยแม่นนั่นน่ะ
บ่แม่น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 คนบ้านเราเลยล้านล้านเปอร์เซ็นต์
อย่างมาน่ะ <laughs> ยันว่าบ้านเจ้าเนาะ <laughs> กันว่าแม่นกันทักทายกันนะเด้เตย
บ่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  แม่นข้อยก็แม่นก็ทักทายอยู่
โดยโดย
แต่ว่าข้อยก็ข้อยก็อยากทักอยู่แต่ข้อยย้านเว้ากับเพิ่นบ่รู้เรื่อง
พอเฮาบ่ได้เรียนมาเนาะ
แม่นย้านเว้าคนละภาษา
โดยโดยกันว่าลาวกับไทยยังพอโอเคนะ
แม่น
ยังคุยกันรู้เรื่องได้เต้ยนะ
แม่นๆ
<laughs> สื่อสารกันได้นะ <laughs> กันว่าชาวพม่าแรงงานพม่าอย่างงี้จักสิสื่อสารจังไดได้
เราก็บ่ได้ว่ามีหยังกับเพิ่นนะแค่
อืมโดยโดยแม่นแม่นบ่นี่บ้านเฮาบ่
บ่แม่นเดะ
บ่แม่นบ่
แต่ว่าคนมาหลายอีหลีเดะ
คิดว่าบ้านเฮา อ๋อลายน้อยเต้ยเนาะ
มาหลายแรง
ลายแฮงเนาะอ๋อโตรอบข้างเต็มด้วยตึกนะ
แม่น
ทุกคน
เห็นบ่คนบ้านเรามีบ่
บ่มีน้อยเต้ย
นี่แหละข้อยข้อยสแกนแล้วข้อย
โอ้สแกนด้วยใบหน้า
<laughs>
บ่เตยสแกนอ่าหาคนบ้านเดียวกันเพิ่นว่าสแกนด้วยด้วยด้วยใบหน้าเพิ่นว่าบ่มีเนาะ
ถ้าคนบ้านเดียวกันก็สิอ่าไผ่พงศธรแหล้ว
โอ้แสดงว่าเจ้าในระบบ เอ ไอ ดิ <laughs> สแกนด้วยใบหน้า
แต่ว่าแปลกนะ อ่าบ่มีสังเกตบ่
โดยโดยโดย
ข้อยข้อยอะ เวลาข้อยไปไสอะเขาเขาว่าข้อยอะเป็นคนศรีสะเกษ
โดยโดย เอ้า
เขาว่าสำเนียงข้อยคือศรีสะเกษ
ว่า ว่า ว่าเป็นคนไทยบ่
บ่จักแม่นแล้วเขาสิถามข้อยโลดว่าเจ้าอยู่ศรีสะเกษบ่
อ๋อสำเนียงได้หรือว่าการแต่งตัวได้อ้ายเต้ย
ข้อย บ่แม่นข้อยข้อยไปอยู่หม้องใดก็คือหม้องนั้นแบบตลกนะ
อ๋ออันนี้
ข้อยสิเว้าความจริงสู่เจ้าฟังเด้อเรื่องเรื่องเด้อ
อ๋อโดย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 
ข้อยข้อยอยู่กับอ่าคนไทยเชื้อสายอิสลามหลายเนาะ
อ๋อ
ทีนี้มื้อนั้นข้อยไปสั่งผัดกะเพราหมู
โดยโดยโดย
เขาถามว่ากินหมูได้ไหม
อืมโดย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 
ข้อยก็ไปไว้หนวดไว้เคราหลายมื้อนั้นเต็มเบิดเขาข้อยคืออาบังหั้นน่ะกินหมูได้เหรอเขาถาม
อืมโดยโดย อ๋อ ตอนนี้หายไปแล้วหนวดก็ยังมีอยู่เนาะ
ยังมีอยู่
แต่ก็บ่หลาย
<chuckles>
โกนไปแล้ว
เขาเขาก็นึกว่าข้อยเป็นเป็นอ่าคือคนอิสลามซี้นะ
อ๋อโดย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 
เออ ทีนี้ข้อยบอกบ่แล้วข้อยว่าข้อยเป็นคนลาวเดะข้อยว่าเอ้า
โดยโดยโดย
บ่คนลาวติบางบางคนก็ถามข้อยเดะ
บางคนบ่เชื่อบ่
บางคนก็ถามว่าเจ้าอยู่ศรีสะเกษบ่บ่ครับผมเป็นลาวนี่แหละข้อยสิบอกเด้ข้อยบ่อายเดะความเป็นลาวของข้อย
อื ม บ่ค่อยเห็นเจ้าเว้าก็สำเนียงออกไอ้ศรีสะเกษออกอีสานเราเดะ
แม่นซะบ่ศรีสะเกษก็คือคือข้อยบ่
แม่น แม่นคิดว่าเป็นคนอยู่ทางทางทางอีสานเรา
แม่นซะติ
อ่าลาวอีสานเรา
บ่
แม่น ข้อยเห็นเจ้าตอนแรกก็ คือดีเด้อ้ายเต้ย
คือ
คือดี คือเลย
บางเทื่อบางเทื่อลูกค้ามาซื้อของเอิ้นเอิ้นข้อยเฮียฮ้วยข้อยว่าเฮียจั่งใดเบิ่งหน้าข้อย <chuckles> เถ้าแก่ว่าน่ะโอ๊ยข้อยอายข้อย
โดย โอ้ อายเนาะ
อาย
ชีวิตจริงบ่แม่นตอกแยติ
ข้อยก็ลูกน้องข้อยนี่ล่ะ
โดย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 
แม่นบ่มีบ่คนบ้านเราเบิ่งดูสแกนดู
บ่แม่นดอก บ่แม่นบ่แม่น
ฮะ
บ่แม่น น้อง น่ารักนะ เด็กชาย
บ่ข้อยข้อยข้อยสแกนหาคนบ้านเรามีบ่
บ่มีนายเตยนะเขาก็สิสแกนด้วยใบหน้าคือเจ้าหั่นล่ะ
ยังบ่มีเดะ
แต่ว่ามันบ่มี
ยังบ่มีเดะ บ่มีว่ะ
บ่มีแต่
โอ้
หรือว่าเราเข้าอ่าซอยผิดบ่
แม่นซอยผิดบ่วิน
อีกข้างหนึ่งบ่อีกอีกอีกมุมหนึ่งบ่อ้ายเตย
บ่มีเลยแหม
บ่
บ่มี
มีเนาะ
หั้น เออ เขาเว้าคนละภาษากับเรา
โอ้บ่มีเลยนี่น่ะ
บ่มี
แสดงว่าเรานี่มีแต่สองคนเท่านั้นน่ะ เอ้า
อ้าวเจอแล้ว
เจอแล้ว โอ้ย
เจอแล้วซะ
เจอสาวลาวแล้วพี่น้อง
มีอยู่มีอยู่
มีอยู่เนาะ
พี่น้องลาวบ้านเรามีอยู่
มีอยู่เนาะ
สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้องลาวสบายดี
อาพอแล้วพอแล้วบ่แต่เพิ่นพอแล้วพี่น้อง
พบพอกันแล้วพี่น้องพอคนบ้านเดียวกันหรือว่าเมืองเดียวกันนะ
บ่วินบ่วินพอแล้ว
พอแล้วสแกนด้วย
ข้อยนึกว่าสิบ่มีพอคนนี่มีอยู่
สแกนด้วยใบหน้า ก็ดีใจนะพี่น้องนะ ที่ว่ายังมีคนลาวเฮามาย่างเนาะ ข้อยคิดว่ามีแต่อัน สาวพม่าเนาะ แต่ก็มีหลายหลายบ้านแล้วเนาะเข้ามา
แม่นบ่
อืม
มีอยู่มีอยู่
มีอยู่พี่น้อง
มีอยู่
เห็นบ่คนบ้านเฮา
หากะพ้อ
คนบ้านเฮาหาเฮาทักปึ๊บเพิ่นสิตอบได้เลย
แม่นๆหากะพ้อเนาะ
เออหาแต่พ่อโอ้ดีใจดีใจ
โอ้
เพิ่นก็สิมาผ่อนคลายคือเฮาหั่นแหละ
แม่นๆๆไปย่างเข้าไปข้างในบัดนี้คือสิเบิดแล้วล่ะทางนั้นน่าจะบ่มีแล้ว
หมดเลยเนาะ
แม่นทางบนจะจะเป็น
ก็สิได้จบคลิปเนาะค่อยเนาะ
จบคลิปก็โอเคบ่วิน
ก็ยืนยืน
มา มื้อนี้ภารกิจลุล่วง
ยืน ครับอ่ะอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องได้
ก็มื้อนี้เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วนะได้พ้อแล้ว
เห็นแล้วนะ พอแล้วคนบ้านเดียวกัน
แม่น
บ้านเมืองเดียวกัน
บ่ฮู้ว่าเมืองเดียวกันหรือบ่แต่พูดแล้วว่า
บ่ คนลาว
ก็มีอยู่พี่น้องมีอยู่พี่น้องลาว
ก็มีอยู่แต่แต่บ่หลายเนาะ
ก็นี่แหละย่างมา
อืม
เกือบครึ่งกิโล
โดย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 
ก็หาก็เห็น
อืม
เนาะก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องคิดเห็นจั่งใดก็
ครับครับ
แสดงความคิดความเห็นเข้ามาบ่าววินเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่มารับชมคลิปของบ่าววินเนาะพี่น้องก็สำบายดีพี่น้องสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับเบาเตยครับ
ครับผม ครับผม
ครับผมสวัสดีครับทุกคนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวบาวินจะอ่าไปท้ายอีกอีกอีกส่วนหนึ่งนะ โอเคครับผมคลิปนี้กับฝากทุกๆคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้วินบ่าวลาวด้วยครับผม สวัสดีครับ